จังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้กับผู้แทนหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีนางสุวจี สิริปัญโญ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดลพบุรี นางบัณฑิตาหมื่นพรหม พัฒนาการจังหวัดลพบุรี นายอภิชาติ โลสุวรรณ ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อให้หมู่บ้านชุมชนที่ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินกิจกรรมต่อยอดจากกิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดไปสู่การแก้ไขปัญหาพื้นฐานของหมู่บ้านชุมชน และขยายผลไปยังหมู่บ้านชุมชนอื่นๆ โดยในปีนี้กองทุนแม่ของแผ่นดินดำเนินงานมาเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจังหวัดลพบุรี มีการขยายผลดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สามร้อยสามสิบสอง หมู่บ้าน มีหมู่บ้านต้นกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน สำหรับจังหวัดลพบุรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี จึงได้จัดพิธีมอบเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้แก่หมู่บ้าน ชุมชน ต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้การพระราชทานทุนดังกล่าว เป็นเงินขวัญถุงให้แก่หมู่บ้าน ที่มีความเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านของตน โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนิทรรศการกองทุนแม่ของแผ่นดิน และการปล่อยขบวนรถอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินไปยังหมู่บ้านและชุมชนต่อไป นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรี Breaking News ที วี อัครพลศรีดีรายงานสวัสดีครับ